ใช่ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เห็น
หายยัง หายยัง
อย่าไปยุ่งกับบอน้านี่อีกนะ ลอง
ไม่หาย
แกไปเถอะเดี๋ยวตรงนี้จะจัดการเอง
สี่
ยาวไม่มาว่ะ แอลก็ไม่มา เอาเหรอ เสียงเขาแหละ
เลือดเหลือยี่สิบช่วยด้วย
เฮ้ยมันมา มาห้องแอลละมั้ง
เหลือยี่สิบช่วยด้วย
หน้า อยู่ฐานหมดวะนี่ เอ เอฟ เค มารอดักรอดัก
มันเข้าเอไปแล้วมันเข้าเอไปแล้ว เฮ้ยมันวางไม่ทันแล้วดูเวลา
Bomb has been planted.
วางทานวางบีปะ ก็เอลอยู่ตั้งขนาดนั้น เอล สวัสดีครับ
Double kill.
อ้าวซีไฟหายกำลังจะฟัน เรานี่มันสายถ่วงเวลานี่หว่าถ้าเขาไม่บุกเราก็ถ่วง
Okay, let's go.
L อยู่ L ตาย
เอตาย มันปาระเบิด เอเข้าเอเข้า แอดเอเข้าแล้ว เข้าไปหลังเอ
แม่รู้จะไปไหนดี เลือกคนที่ป้าระเบิดอยู่ก่อนแล้วกัน ตายไปละ
Bomb has been planted.
ไปเลยใช่ไหม มาครับผม
ด้านหลัง
Bomb defused.
นี่
Mission success. Okay, let's go.
เดี๋ยวกูดักให้เดี๋ยวดักให้แบงค์ กูดักเอง
พ่อแม่คุณจะว่ายังไงนะถ้ารู้ว่าคุณได้คนใช้เป็นเมีย
จะบอกใช่ไหม คุณถูกด่าหรือไม่คุณตีกระบาล
เอมาเอมาเอมา
เอ๊ะ
ปิดเสียงทีวีแล้ว กี้ค้างไงเกมค้าง อุ้ยอุ้ยห้อง A A สอง A สองกันเลยกัน A กัน A A สอง A สองตัว A สองตัว A สองตัวเลย A อะ A สองตัวเลยเร็วช่วย A เลย เบนตุ๋ยเบนตุ๋ยเบนตุ๋ย เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวไปเลยมันไม่ยิงกดถือปืนถือปืนไว้อย่างเดียวถือปืนไว้เออไปเลยไปเลยนั่นแหละเห็นไหมน่ะ เออข้างขวาหลังหลังหลัง
เอ้ยอย่าแย่งกูอย่าแย่งกู
เบนลูกศูนย์หมดโอ้ยเบนลูกศูนย์หมดเฮ้ยเบนยิงเลย
ศูนย์หมดอ่ะ
ไอ้เบน
โอ้ยตายอื้อ
โอ้เบนโอ้ย
ศูนย์หมดอ่ะ
โอ้
เบนเบนยิงปืนคู่หมดแล้วเบนก็ยืนอึ้งแป๊บ
อะไรอ่ะ
แอลไหมล่ะดีพ่อมึงสิ
กันเออยู่กับไอ้กันกลางห้องอะ
เอมา
เอไหมกลางไหมยังกลางไหมยัง
เอมาหลังเอมา
บุกเลยแล้วกันไม่เอาแล้วขี้เกียจเล่น
ตัวหนึ่งตังตัวหนึ่งตัง อู้ลูกซองเนี่ยไอ้เหี้ยทำดีทำดีทำดี ใจเย็น
เฮ้ยไม่ตายคุย
เอ
สนุกไหมตัง
แบงค์มาแล้วแบงค์เออทำดีแบงค์เออตัวหนึ่งแบงค์ตัวหนึ่ง ตังเอสองเอสอง ไม่ตัวเจ็บตัวเนื้อ ตามดีตามดีตามดี โห เออเกรียนมากอะถ้าเกิดกดแข่งให้โดนด่าน่ะ มาตังบุกเลย
Bomb has been planted.
โดนบ้างต้องโดนบ้างแหละ
Double kill. Triple kill.
ตังรู้ดีว่ะเฮ้ย
โอมองไอ้เหี้ย
โปมองก็มา
Bomb defused.
ที่แม่งเสือกซองเนี่ยกวนตีนมา
Mission success.
ต้องบอกว่าโนซองเปล่าวะ
Okay, let's go.
ไม่ใช่
อ้าว รู้ได้ไง
เอมีเออยู่ปะกูลอยอยู่เนี่ย
มีมี
มามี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 
โดนกูลอยหลังเลย
เข้า
นี่ไง
เอาเข้ามาแล้วตายแล้วมันเหลือตัว เฮ้ยเหลือสองตัว ตังกันบีไว้อะ
คือนะ
แบงค์บุกไปเลยมันมีตัวเดียวเอง เฮ้ยโดนอ่ะแบกตังโดนเออสวยงามตังกดระเบิดโดนอยู่ กดโดนกดโดนกดโดน เออไอ้ยิงโดนพอดียิงโดนตอนมันมาบุกเลย
Okay, let's go.
แพ้มึงดักยิงซีไฟนะเว้ย ข้างเดียวกันมันโดน ข้างเดียวกันมันโดนซีไฟตายได้เลยอ่ะ
ดักดักวะ เจ็บอะ เอไม่มีเอไม่มีเอโล่งเอโล่ง
ร้อยร้อยร้อยที่แพทร้อยร้อย
เอโล่งอ่ะ
Bomb has been planted.
อยู่บี
เชี่ย หัวร้อนเหรอเหมือนเหมือนมันหัวร้อนอะหัวร้อน เออเอาให้หมดเอาให้หมดเฮ้ยข้างๆ
โอ้โหหลอยอะ ได้สองก็ดีแล้วเพื่อนได้สองไม่เห็นไม่เห็นจริงๆตาถั่วตาถั่ว ได้สองก็ยังดี
All right, let's move out.
เดี๋ยวกูเดี๋ยวดักห้องกลางดักห้องกลางให้เดี๋ยวอยู่ดักห้องกลางอยู่
กูเอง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 
เอเข้าเอเข้าเอเข้า ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนไอ้สัตว์
อยู่ข้างบนตัวนึงอยู่ข้างบน
อยู่ในเออะ หลังเอหลังเอ เบนเหลือตัวเดียว เหมือนจะมากลางเปล่าวะ
ไอ้กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมดโอ้ โหกระสุนหมดไอ้เหี้ยโอ้
Blue team win.
เฮ้ยอยู่นี่เล่นครบได้แล้วเวลาได้ครบ
สลับอ้าวออกไปเลยคนหนึ่ง
ครับ
เล่นครบเวลาได้ ได้ลูกโม่ติดกล้องอ่ะ เออไม่รู้
ได้แล้วเขาได้หมดแล้ว เด็กไงเด็กอย่างเงี้ยแหละเด็กหือมอย
กูไม่เล่นแล้วพีกระสุนไอ้เหี้ยเล่นความมาร์กดีกว่า
มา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 
อ้าวเปลี่ยนคนว่ะเปลี่ยนคน
เอ้ยด่านนี้สุดยอด เออด่านเนี้ยกูชอบด่านนี้กูชอบบอกเลยกูเสี่ยงไอ้
ด่านเนี้ย
ด่านนี้กูชอบเหมือนกันสัตว์
เซียน
ด่านเนี้ยน้ำเงินนะได้เปรียบ
ด่านเนี้ย
น้ำเงินได้เปรียบ
ตัง ต้องให้ตังปลาระเบิดสูตรอะตังปลาเป็นนะ มีฉายาตังมีฉายาตังมีฉายาปลาได้
กูว่าปาเป็นเหมือนกัน
ฮัลโหล
มีฉายาก็ปลามีฉายาก็ปลา
ฮะ
เบนกดดี เบนกดดี
ไม่มี
เบนจ๋ากดสิจ๊ะ
อ่า พัดเปิดโปร แพท
Okay, let's go.
อะไรเหรอ
เปิดโปร
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น เจ็บป่ะเจ็บป่ะ มันยิงมันยิงดักมันยิงดักอยู่ตั้งดันช่วยหน่อยดันช่วยหน่อย ปามีด ไม่มีหมดแล้ว
อย่าตายนะแบงค์แบงค์
มันอยู่บีตัวหนึ่งนะ
กูตายก่อนอีก ฮ่าฮ่า อยู่แท่นบีนั่นแหละ ระวังระวังระวังเอามันโดดมันโดด อู้อู้อู้ ห้องนั้นเนี่ย ยิงเลยยิงเลยเอาให้ตาย หลัง ห้องนั้นไม่มีแล้ว ระวังตรงบันได
โอ้ยเฮีย ใจตกใจ เออแบงแบงซ้ายซ้าย ระวังหลังหลังก็มีนะหลังมีหลังมี
หลังก็มา
ยามีอีก
คุย
Okay, let's go.
กูไม่เล่นและปงปืนดีๆเนี่ยเหี้ย
เฮ้ยกันอยู่แท่นแล้วอยู่แท่นแล้ว
สวัสดีครับสวัสดี
เบน โอ้ย
ขอโทษ
ตกใจแบงค์แบงค์จะอยู่นะเออแบงค์อย่าไปไปบีไปบีแบงค์ไปบีไปบีแบงค์ไปบี ชื่อตุ๋ยห้าสิบเจ็ด
ตุยตุยตุย
ก็ แพ้แพ้ แพ้แน่นอนกูเนี่ย ยิงไม่เข้าเลยสักนัด มันรู้อ่ะ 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 ตาย อุ้ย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 
มันอยู่บนแท่นอะ ระวังมันออก
เลือดเยอะคิดสู้ไม่ได้หรอกถ้าเกิดยิงไม่โดน
All right, let's move out.
งั้นจะไปวัดแท่นดีกว่า
แบบแท่นแท่นโดนยิงมาหน่อยแล้ว แท่นยิงกูหมดหลุดแล้ว
มันเห็นกูมันเห็นกู
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออวินต่อไปอบีอบี วินต่อไปอบี เจ็บเจ็บเจ็บ มันเจ็บแล้วมันเจ็บ โอ้สองตัวเรียบร้อยอออบีอบีมาอันนี้อบีเลยไหมอบีไหม
ได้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 
อบี
All right, let's move out.
คนบุกบุกไปที่คนเลือดเต็มอ่ะ ถ้าเต็มบุกไปที่แบงค์ไปเลือดกูเลือดเหลือเจ็ดห้า การให้หน่อยการให้หน่อยเปิด
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยไม่โดน อ่ะคืออะไรวะ
Bomb has been planted.
โหตายตังตังเข้าไปตังเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปไง
พี่พี่มันเข้ามาเอไปแล้ว
เข้าไปแล้ว ระเบิดพิษอ่ะ
ที่ผมเข้าบนเอแหละ
Bomb defused. Win.